ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมด้วยผมเองฮะที่ที Channel ครับกับเกม Roblox ใน map RoGhoul ฮะวันนี้เรามาเกรียนคนอีกรอบหนึ่งฮะ ต่อจาก part ที่แล้วเลยนะฮะก็ทาทาระเหมือนเดิมนะฮะคือเข้าเซิร์ฟมาปุ๊บก็ เจอพวกโคชิอะไรพวกนี้ ตอนจริงตอนเช้าจริงๆอยากอัดแหละแต่ช่วงแต่ว่าเถื่อนไปนะฮะไม่อัดดีกว่า แบงค์เข้ายัง
เติมเต็ม
เอาสวยแล้วไง ไม่เป็นไรเออช่างมันแล้วกันเดี๋ยวจะทำคนเดียวด้วย ไอ้นั่นอยู่ไหนวะ คือตอนนี้ผมหาทีโฮแมนอยู่นะฮะ ทีโฮแมนอยู่ไหนเอ่ยอ่าอยู่นั่นเอง อยู่นั่นเอง ทีโฮแมนทีโฮแมน
อ่า
ทีโฮแมน
ออกแล้ว
ทีโฮแมน เราจะไม่เล่นคนที่ไม่เล่นเรานะฮะเราไม่เกี่ยวนะฮะโคชิจะเอาเลยนะ ถึงแม้ผมจะแพ้ทางก็เถอะนะ เฮ้ยมีพวกวะแบงมีพวกเป็นโคชิวะ โอ้ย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 ซอยข่อยเนี่ยซอยข่อยเนี่ยเดี๋ยวโคชิแดงมันชื่ออะไรวะ
เฮ้ย
ไอ้เพื่อนระวัง อ๋อแป๊บนึงนะฮะ มันชื่ออะไรอ่ะ เฮ้ยมีกินกุยด้วยเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้โคชิมันชื่ออะไรอ่ะ ไอ้โคชิโอ้ เออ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 โอ้แหลกมากไม่ใช่หรอกที่ร้องเอือเนี่ย ไอ้โคชิแดงชื่ออะไรเดี๋ยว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  เอา
มันแต่งตัวไปใส่ชุดสีด
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพิมพ์หาแป๊บนึงนะฮะเราจะมีพันธมิตร เลดโค
ำก็จะมีพันธมิตร แล้วเขาเขาลงใส่โคชิไหน
เลดโคชิ
คีเลส <laughs> มึงเขียนบอกว่าโคชิเลส
เนม
โคชิสีแดง อืม
เอ้ยทำไมอ่ะ ทำไมทำไมผูกมิตรกันแล้ววะ เดี๋ยวไปดูชื่อก่อน เดี๋ยวดอนคิวมีเดี๋ยว เนม เฮ้ย
เกมดี
เดี๋ยวหาชื่อมันเองก็ได้ เอ่อใส่ชุดสูทสีดำเนาะ เดี๋ยวนึงนะฮะหาชื่อมันสอนแป๊บนึง แล้วมันคนไหนวะ เดี๋ยวบอกนะคนสุดท้ายอาร์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวไปหาก่อน เราว่าเนี่ยก่อนหน้านั้นนะแบงค์เราว่าเราเอาไอทีฮูแมนกับไอทีฮูแมนก่อนนะเพราะว่า จู่ๆเข้ามาแล้วมันฆ่ากูเลยอะ ทีฮูแมนทีฮูแมนแดงอะทีฮูแมนแดงอะทีฮูแมนผมแดงอะ
อ๋อทีนี้ของคุณ
กูบอกเลยทีฮูแมนทีฮูแมนแดงทำอะไรไปไหนทีฮูอุ้ยใครยิงกูใครยิง
ที่เกิดน้ำมันก็เข้า
อ้าวชี ตรงนะฮะทำนะฮะแบงค์อย่าพึ่งแบงค์อย่าพึ่ง แบงค์ สู้ไปก่อน
เด็กเด็กเด็กกด
เราต้อง
skill อ้าว
โคชิใช่ไหมโคชิใช่ไหมโคชิใช่ไหม
โคชิโคชิแล้วก็ทีไม่อีกตัวหนึ่งไอ้คนนี้
ทีฮูแมนอีกตัวหนึ่ง แล้วกูแล้วทำไมต้องเล่นโมคอนเทนเนอร์ กูอยากถาม เป็นอะไรคอนเทนเนอร์
คอนเทนเนอร์ดีนะเว้ยมันมันที่จำเลยมันได้จำหลบหลบ
เป็นอะไรกับคอนเทนเนอร์ หืมทีโฮแมนตายละทีโฮแมนไอทีโฮแมนหน้ากากผีตายละ
แดงก็แตก
แต่แต่แดงนี่เราแดงนี่ชื่ออะไรอ่ะ
โอเค
แดงนี่ชื่ออะไรอ่ะ
ถามดิว่าชูเนม
เรดโคชิว่าเอ้ยเอ้ยแบงค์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 มันไม่แบงค์มันชัดแบงค์มันชัด
เรากินบวก
ระวังระวังระวัง ฮึบ ฮึบลมให้ดีลมให้ดี งั้นตายนะ <laughs> ยิงโคตรแรงเลยเว้ย
เธอรู้เหรอ
เฮ้ย เออโดนเออโดนเอ้ยเอ้ยมันมันอมตะมันอมตะมันอมตะ
ปล่อยปล่อยมันไปปล่อยมันไป
เฮ้ยมัน reset ตัวละคร มัน reset ตัวดีโอมาเล่นเกมนี้เหรอวะเนี่ย
มองทีมันอยู่ตรง อยู่ตรงเอ่อกลางแมป
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ถ้าโดนใคร อุ้ยแรงมาก
แล้วไม่แตก
โดนใครขอโทษด้วยเด้อไฟเนี่ย
อืม
แต่เขาคงไม่ได้ยินหรอก เฮ้ยเฮ้ยงั้นเราพยายามไม่ เอ้าเฮ้ยอย่าโอ้ ดูดิ ดูเกมเกม เฮ้ยแบงค์
เฮ้ยหลบโอ้โหหลบไม่โดน
อือ ทำอะไร ทำอะไร เฟียว นี่มีคนไทยด้วยแบงค์มีคนไทยด้วย อ๋อเอากินกุยกินกุยเอากินกุยดำแบงค์กินกุยดำไอ้ที่ผมยาวผมยาวเหรอผมยาวแล้วเฟียวเหรอ เอ้ย
เดี๋ยวรอทีมนั่นตัวเดียว
อ้าวแบงค์แบงค์แบงค์กินกุยกินกุย กินกุยไอ้เหี้ยผมดำ
มันคือดีเอาเรื่องเลย
ผมยาว เอาเป็นว่า
น้องได้น้อง
ตายให้หมดเลยมึงเอ้าเฮ้ย โอ้ยแล้วกูขึ้นข้างบนเลยมึง
ได้นะกินคือจำได้นะได้นะ
ได้นะเอ้ยแบงค์แบงค์อย่างนั้นเอ้ยอย่างนั้นก็สวยแล้วสิ
เอาไปกิน
กูขอร้องอ่ะไม่อยากจะเป็นพวกไอ้ไม่อยากจะเป็นเอ่อพันธไอ้ไม่อยากจะเป็น อะไรกับโคชิแดงเท่าไหร่เลยโอ้โห กินกุย เดี๋ยว
โอ้โดน
เลเราลองเอ่อแอรี่คนที่ชื่อไอ้เลไอ้ตัวยูนำหน้าเผื่อมันเดี๋ยวต้องไปถามมันก่อนว่ามันชื่ออะไร เราไม่ได้ต้องการจะสู้กับพวกไอ้นั่นเลยเว้ยต้องการแค่สู้กับสีเราต้องการแค่สู้กับโคชิ แล้วก็พวกทีโฮแมน เราเราเราแอรี่อัสไปก่อนไอตัวยูนำหน้าตัวยูแล้วก็ตัวเอสอะ
โอเคเดี๋ยวกูจำเดี๋ยวกูจำชื่อสูตรมันได้ว่ะ
มันชื่ออัสซี่มั้งมันชื่ออัสซี่มั้ง
สี่
ทำไมชื่อมันแปลกๆวะ
อ๋อ อ๋อใช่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 ไอ้เหี้ยพี่
คุย คุย
สี่
ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ว่ะ โอ้ shit the fuck guy
ไอ้ว่า ไอ้ว่าจับเข้า
เฮ้ยเฮ้ยรู้แล้วรู้แล้วมันชื่อลีมันชื่อลีตัว
ถึง
L นำหน้า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ากูตายเดี๋ยวกูจะพิมพ์ sorry ดี sorry ลีพูดผิด เอ่อข้างนึงนะ รีบเกิดสิวะ sorry L E E sorry ลี ไอลีมันจะตอบกลับไหมดูดิ ตัว
แถว
แสดงว่าไอ้นั่นไม่เกี่ยวออกไปเลยรีวิวสอง
ไอ้เหี้ย
ทีนี้เขาก็จะไม่โดน skill เราละ ถึงแม้เขาจะตีเราก็เหอะ
เหมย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 
อีกสะไม่เกี่ยว ไอ้นี่ ไอ้นี่ เอ้า
เดี๋ยวมันลก โอ้โดนดึง
เอ่อเดี๋ยว sorry ลี ใช่ไหมลี
เอ้าเอาเหรอเอาเหรอ นาโดนไปทั่วทั่วตัว
เบอร์สอง
นากาที่ตัว
เดี๋ยวเราไป sorry ไอ้รีเบอร์สองก่อน sorry เอ้ยแอ
ใช่เหรอ ไอรีมันไอรีมันไง
รู้สึกว่ามันจะสู้กับเอโตะ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่ากูใช้เอ่อทาทาระ
หมันไส้ผมยาวนี่ผมยาวนี่มันน่าหมันไส้เหลือเกิน
เอ้ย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 โอ้โหโอ้โหโดนกูด้วยทุกคนโดนกูด้วย
คือผม
เดี๋ยวกูต้องไปแอรี่ แบงค์กูไม่สนละ
บวกเถอะ เออผมก็ไม่สนละ
เออโอเคไม่สนโอเคโอเคได้ได้ได้ แอรี่ก็ช่างมันแอรี่ไปก็ช่างมันเราถือว่าไม่ได้เปิดศึกกับมันเราถือว่าไม่ได้เปิดศึกกับมัน เออ skill มันจะไม่โดนเว้ย skill ถึง เออเออตาย ว่าแต่
หลังหลังหลังมงหลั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 ง
แฟมปูปาลาปาม ทำไมต้องใส่เอฟเฟกต์
ว่าโดนจับหรอก
อ๋อเออ เอโตเออ อะไรติดคอวะ น่าจะเจ็บคอเองแหละ
เนี่ยเจ็บคอ
แล้วมันรู้แล้วเว้ยว่ากู อ๋อทำไมมันไม่มีใครสนใจกูเลย
หมันไส้ไอ้โตอ่ะ
เฮ้ยแบงค์แมวดิเราควรจะมีพันธมิตรเอาไว้
หมันไส้ไอ้โต ผมไม่สนแล้วไอ้ ตีหมดแล้ว
เฮ้ยเอ้าสวยแล้วไงมึง เอากินกุยอะไรมึงเนี่ย แกจีนไอ้เหี้ยเกาหลีไอ้เหี้ยจีนเออ
ไอ้เหี้ยเกาหลีไอ้จีน
กูเอาเป็นว่านะคือเอโตะมัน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 คือมันมันมันไม่ได้ทำอะไรเลยคือจู่ๆเราก็ไปทำมันอะ
ไม่เค
แต่ไอ้พวกกินกงกินกุยอย่างเงี้ยชัดเจนเว้ยคือมันต้องการจะฆ่าเรา
เพื่อนยังไม่เข้ายังไม่เข้าตามคือ
เดี๋ยวรอก่อน กูเปิดหางได้มันปานอันแรกจะมาทดสอบสังคมเป็นเปิดม่านใหม่ซะหน่อย อยู่นั่นแม่งหมดเลยสามคน
มาดูล่า
เออ เฮ้ยแบงค์แบงค์มันยังไม่ตายเหรอ ไออีกสาแดงช่างมันอีกสาแดงเอ้ยแบงค์มึงไปเปิดมันเองนะ เฮ้ยกินกุยกินกุยไอ้เหี้ย
ช่างมัน
คำหยาบเยอะมากเลยคลิปนี้แม่งทุกคลิปเลย ช่วงนี้นะฮะช่วงนี้ก็หัวร้อนง่ายนะเนื่องจากประเทศไทยไม่โคตรร้อนเลย
ดี จริงเหรอวะ
ว้า
จริงเหรอวะ
ถึงแม้ฟังทีมันก็ฝนตกให้ก็ เฮ้ยคลิปนี้พอแล้วมั้งเนี่ยคลิปนี้พอแล้วมั้งเนี่ยสิบนาทีแล้วมั้ง
เออ ยัง คือยัง
เอาเอาอีกสักหน่อยอีกสักหน่อยเอาประมาณสักอ่าอีกสองนาทีอีกสองนาทีให้อีกสองนาที
คิดว่า
แบงค์ได้ airtime นะ
คิดว่าจะเข้าใคร
เราโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยอีกสะหนีอีกสะก่อนหนีอีกสะก่อน
จับล็อก
เดี๋ยวอีกสะโดนกู ถึงแม้เราจะไม่ได้แอรี่เขาก็ตามนะฮะแต่เราก็ต้องเออ กูจะเล็งแค่ไอ้พวกนั้นเอ้าเฮ้ย เฟี้ยวคิดว่ามีแค่ เค วัน แล้วเฟี้ยว อุ้ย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 เออ
เข้ม เปรี้ยว
เออไม่ทำไมทำไม
มันมันไม่มันไม่เดือดเท่าเซิร์ฟเมื่อสองเซิร์ฟที่สองเซิร์ฟก่อนมันเดือดกว่านี้อีกเลย
นี่ขนาด เออสองเซิร์ฟก่อนถ้าถ่ายนี่บอกเลยว่าลุมแบบ บอกเลยว่าแหลกทั้งคลิปแน่นอน
ไม่คัดกันเลย
เฮ้ยแบงค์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 อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอยู่เฉยๆไป เฮ้ยมันใช้ควิงด้วยแบงค์มันใช้ควิงด้วยมันใช้ควิงด้วยใช้ควิงแฮ่
อืม อืม
มันตายเลย เอโตะช่างเนาะเอโตะไม่ต้องฟาร์มหรอก ตูมมาดิมามาหาเลยมามาแบงค์แบงค์มันเล็งกูมาแน่จริงก็มา
ขอให้
มาเลย
ก็ไม่หวั่น
มา เฮ้ย ก็ไม่หวั่นนะนะ <laughs> ดูดิ
เจอยิ่งกว่าปิดมาแล้ว
ดูดิ
เจอเกือบครึ่งเซิร์ฟนะครับ
เออเออเนาะ เอาไอ้ไอ้โคชิแดงไม่ได้แอรี่เหรอ เอ้า อุตส่าห์แอรี่ไปนิ้วนะ
นั่นนะ
ช่างแม่งแล้วกันถึงแม้เราไม่ได้เปิดก็เถอะ
เออคือ แล้วมึงดูรายชื่อมึงดูตรงไอ้ตรงไอ้ตรงช่องผู้ช่องไอ้ช่องคุยกันเด็ก ไม่คนออกของช่องพูดเยอะ
รู้สึกว่า กูจัดการไอ้นูบก่อนไอ้นูบมันห้าวเว้ย คิดว่ามีไอ้เควันละห้าวเว้ยมันมีเควันแล้วมันห้าว เดี๋ยวก่อนหน้านั้นแอรี่เอ้ยเดี๋ยว โอ้โหเลดโคชิไม่ฟังกูเลยชีด
เออก็ตบมาเลย ตัวแนรี่ที่ บวก
ดูซิมันจะพิมพ์ไหมเลดโคชิ กูกูพิมพ์ถูกไหมเนี่ยเออมันเลยตรงนี้ว่ะเลดโคชิ มันแอร์ไลน์เขียนยังไงว่า โอเค I E S โอเค
L I E S
โอเคโอเคโอเค กินกุยอะแม่ง กูต้องการใช่ไหมแบงค์สวยแล้วไง
โอ้พูดไปโดนกู
อีกสาใช่ไหม
ไม่ตายไม่ตายแต่เกือบตาย
เฮ้ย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  เออจัดการให้เออเฮ้ยเฮ้ยมันเฮ้ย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 เจอโอ้โหโอ้โหกู โอ้โห มันสงสัยไอ้เลสโคชิแอรี่กูแล้วมั้งยังไม่แอรี่มึงคงไปตีมัน
พอเลยอ่ะ
เอามันยังไม่แอรี่
โอ้โดนจับทุ่ม
เอา ได้ไม่สนแล้วเอาแค่เราสองคนก็พอแล้ว
บอกแล้วเราเราไม่หวั่นเลยเจอเยอะกว่านี้มาแล้ว
โอเค ได้เลย เราเจอเยอะกว่านี้มาแล้ว ใช่ไหมใช่ไหมแบงค์ใช่ไหม
โอ้ เราพูดมาโดนกู
ใช่ไหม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  ไม่สนแล้วกูไม่สนแล้วถางอะไรก็ช่างมัน ขอจะโดนโคชิจับล็อกจบเลยเว้ยโคชิคือมันพยายามจะไม่เล็งเรา เฮ้ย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 อย่าโดนอย่าโดนอีมันอย่าโดนอีมันอย่าโดนอีมันก็พอจำไว้อีกสะอย่าโดนอีมันก็พอ เอ๊ะอีกสะมันไม่ได้เล็งเราอ่ะแบงค์อีกสะไม่ได้เล็งเรา อุ้ยอุ้ยโคชิอะไรเนี่ยเอาเอาใช่ไหมได้
เออ
กูขอเปลี่ยนที่เกิดก่อน
ไม่ได้ ได้
โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีฮะก็เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่อีกจะถ่ายทั้งหมดสามคลิปเลยนะฮะ แถม